เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดิน
เฮ้ย
เดิน
เฮ้ย
ไม่รู้นะ นี่ก็น้ำหนักเท่าไหร่ หนักเท่าไหร่ ปกติเท่ากันแต่ส่วนสูงต่างกัน ไม่ใช้ศอกนะ ไม่โจมตีต่ำขัด ใส่กระจับไหม ระวังด้วยนะ ไม่หันหลังให้คู่ต่อสู้ ไม่ไหวไม่ไหวนะ
เดิน
มิตรภาพเหนือ
ร่มเกล้าน่ากลัวไหม
แพ้ชนะ พร้อมผมครับ
โอ้โหโคตรโหดอ่ะดูดิ ครั้งแรกคือจุดเริ่มต้นครับแต่มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีของพี่ก็ได้ มาครับ เอาแล้
โอ้ยทักทายนี่ลมเกาอย่างเก๋ามาเขี่ยทักทาย
ว ครับเอ้ย มันอาจจะเป็นการเริ่มเอ้ย อาจจะเป็นการเริ่มต้นของพี่เสื้อ
อย่าเผลอใจครับอย่าเผลอใจฮะ
เอ้ย เอ้ย
เผลอใจไม่ได้ครับลมเกล้าไม่หมูนะ
เอ้ย ลบเอ้ย ลบเก้าไม่หมู ฟังกรรมการด้วยนะครับถ้าไม่ฟังกรรมการเดี๋ยวกรรมการจะไม่ฟังท่านเหมือนกันนะ
ทีนี้ใครจะฟังใครแล้วครับไม่มีใครฟังใครกันแล้วนะ
ครับผมเอาละครับ เฮ้ย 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 เอาละครับไอ้เสื้อ เฮ้ย ไอ้เสื้อขาวบอกกูก็ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย เตะกูจ้างไอ้สัตว์เตะเป็นลูกมะกอกเลยไอ้เหี้ย กูเอา กูก็เอาไอ้เอ้ย เอ้ยสวยเขี่ยลูกนี้เอ้ย
โอ้หนัก
เฮ้ย
หนัก เนื้อ
เอ้ยเอ้ย
เน้นเนี่ย
โอ้โหไอ้สัตว์ดูพี่เลี้ยงบอกใจเย็นไอ้เหี้ยหน้าบวมแล้วขนาดนี้ไอ้สัตว์ มึงให้กูใจเย็นอีกไอ้เหี้ย แม่งตัวเลือดในปากกูเลยไอ้สัตว์ ไอ้อันบอกไอ้สัตว์กูอยากจะถอดนวมให้มึงต่อยเองเลยไอ้เหี้ย ต่อยกูจังเก่งกูจังไอ้เหี้ยกูต่อยครั้งแรก อ๋อลำดวนเหรอพูดผิดเฮ้ย ลำดวนบอกไอ้สัตว์รู้ว่าขาซ้ายกูไม่ดีเตะจังเลยไอ้เหี้ย ลำดวน
โอ้ย
ลำดวนกูเอาลำดวนกูเชียร์มึงเอา ลำดวนเอาดิท่าที่กูสอนน่ะเทียนเจอ เออ
ไอ้คีแนนเจอเหรอ เจอออฟเหรอ
เฮ้ย
เอเคลมเก้ามาตึงนะครับ แน่นจัดจัด
เฮ้ย
โอ้ย
ยัง
เคลียร์ไปเคลียร์มาแหม่ซ้อมมาดีนะอันลงเก้า
เอ้ยเอาลำดวนกูเชียร์มึงลำดวนกูเชียร์ลำดวน
โอ้โห โอ้ย
ลำดวน
เก๋าว่ะ
ไอ้เหี้ยลำดวนเลย
ต้องใช้ระยะเข้าสู้แล้ว โอ้ยโอ้ย
ลำดวน ลำดวน
โอ้ย
ไอ้สัตว์เมื่อไหร่นานจะหมด้แล้วไอ้เหี้ย
โอ ย โอ้ยไอ้เหี้ย
20 วิสุดท้าย
มีไอ้บัวบกขายนะกูช้างในรอแล้วเนี่ย
ลำดวน ลำดวน
โอ้
ลำ
โคตรเฟี้ยวเลยถอนถอนถอนเลยถอนเลยเอาเลย
ถอนเหี้ย
ไอ้รถเตี้ยนี่ไม่มีอะไรหรอกต่อยไปเลย
9
ขยี้ขยี้
7
โอ้โห สุดท้าย โอ้ยนิดเดียวแรงโคตรเลย
ไอ้เฮ้ย
ดูแลกันอัน